มรรคธรรมะที่ควรเจริญ มรรคได้แก่ ทางปฏิบัติให้บรรลุถึงความดับทุกข์ หากผู้ใดปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในมรรคได้อย่างสมบูรณ์ ผู้นั้นก็สามารถดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ในพระพุทธศาสนามีหลักธรรมที่เกี่ยวกับมรรคมากมาย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ เราจะพูดถึง อธิปไตย 3 อธิปไตย 3 เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลว พระพุทธศาสนาสอนถึงรูปแบบการปกครองไว้ 3 ประการได้แก่ 1. อัตตาธิปไตย ระบบที่ถือตนเองเป็นใหญ่ ยึดตนเองเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจ มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมาก คิดว่าตนเองฉลาดกว่าคนอื่น จึงไม่รับฟังความคิดเห็นของใคร ทนต่อการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ ทำให้เพื่อนร่วมงานไม่มีใครอยากแสดงความคิดเห็น 2. โลกาธิปไตย ระบบที่ถือโลกหรือคนอื่นเป็นใหญ่ เป็นรูปแบบที่ตรงกันข้ามกับรูปแบบแรก การบริหารหรือการปกครองตามแนวคิดนี้ มักจะไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน เพราะขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ เอนเอียงไปตามกระแสในขณะนั้น แม้นจะขัดหลักความถูกต้อง แต่ถ้ามีกระแสรองรับก็ตัดสินใจดำเนินการ 3. ธรรมาธิปไตย หมายถึง ระบบที่ถือธรรมหรือหลักการเป็นใหญ่ เพื่อทำงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย บุคคลผู้ถือตามระบบนี้ จะยินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย แม้แต่คนที่มีความคิดเห็นขัดแย้ง หรือไม่ชอบเป็นการส่วนตัวก็ตาม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล และขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ